วันนี้เราจะไปตกปลากันนะคะ
ไปที่คลองเปรมประชา
ที่คลองเปรม
ตรงเวิร์กพอยต์ฮะ
ไปกับน้องๆโอ้ยโอ้โห ชื่อตรงนี้
สุดค่ะ
สามคน
นาดาพูดแนะนำตัวหน่อย
สุดค่ะชื่อนิดาค่ะ
<laughs>
คนเยอะมาก คนเยอะมาก บ่อปลาปิดเขาก็เลยมาตกแถวนี้กัน เต็มเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้
มีคลองรังสิตเราไปคลองเปรมดีกว่าปะ โอ้ยมีคนเรายังไม่ได้
เออไป ดูดิ คนเยอะจริง ปกติมันไม่มีนะเออ
ไม่มีเลย
คนแบบอัดอั้นไง ใช่ไหมคะ นี่ก็คือคนอัดอั้น อยากมาตก มอไซค์มาจอดเต็ม เราไปที่อื่น
ตรงนี้ไปได้ไหม
ไม่ได้นะ คิดว่า
นี่คือโพตลาด
ไป
มาเป็นผักขม
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เนี่ยตรงนี้ก็ได้พิมพ์
อยู่คลองเปรมแล้ว
กำลังหาที่
จอด
จอด
นี่ตรงนี้นะร่มๆ
เอาตรงนี้ครับ
โอเค โอ้ยมีร้านชาด้วยดาไม่ตายแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึง คลองเปรมประชา คลองเปรมประชาปะ
ใช่
เนี่ยก็มีคนตกอยู่เหมือนกัน คือเสือพร้อมลาลา เดี๋ยวไปถ่ายดูว่าเขาทำอะไรกัน อันนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
ผสมเหยื่อ มี ขนมปัง
ใส่ไปโยนพี่ไม้ลงไปด้วย
ไผ่เขียว มะขวิด นี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ปลาคั่ว
มันเป็นมะพร้าวคั่วมันคือแบบว่าเศษกากมะพร้าวอะ เอามาคั่วเองเมื่อเช้า
อืม
แต่ตอนนี้คือแกะขนมปังไม่ได้ แล้วก็ขาดเรียบร้อย อืม เออเออเออใส่ขนมปังไป เอาเอาประมาณนี้ก่อน เรายังไม่รู้สูตร <laughs> ว่ามันเป็นยังไง
ใส่ไปเลยครับมัวๆครับ
ปัง ไข่เขียว
ขนมปังครับอื้อหอมมาก
หืม หืม
อย่างเงี้ยกลิ่นอย่างเงี้ยปลากินคุณ
ทำไมกลิ่นเป็นแบบเนี้ย
หอมเนี่ยกลิ่นเงี้ย ไข่เขียว
ไฟเขียวครับ
ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง อัตราส่วนเราเท่ากัน
หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
อืมอันนี้ ขาดไม่ได้
ต่อไปนะครับมักพริกครับ นี่นะครับบรรยากาศหม้องที่เราสิมาตกกัน
มะขวิดใส่ไป
มะขวิดคืออะไร
มะขวิดก็คือมะขวิด
ใส่ลงไปโอ้
โอ้ยกลิ่นแรงมาก มะขวิดแรงจังอะ นี่แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ข้าวคั่ว หนึ่งกรัม
บักพร้าวคั่วนะครับ
สองกรัมคั่วแห้งๆเลยนะ
โอ้สูตรนี้ต้องคั่วแห้งๆนะครับ
แต่ห้ามไหม้
อันใหม่นี่มันสิขิวเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเหม็น
อันบ่ไหม้มันสิหอมครับ
ไปแล้วก็
ผสมเหรอ
ใส่น้ำครับบัดทีนี้
ใส่น้ำอะไร
ทำคลองเท่านั้น เราตกคลองไหนก็ต้องคลองนั้น
อ้ายสุด
มาครับ ตอนนี้ได้ขนมปังแล้วห้ามแฉะให้แบบว่าเวลากำแล้วมันอยู่มือพอลงน้ำมันจะแตก เดี๋ยวเราไปปั้นเหยื่อกัน
ไปค่ะไป
มาตรงนี้
โอ้ทุกคนลื่นมาก
เดี๋ยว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 
ใครดูนี่ต้องต้องการเลยนะคะทุกคน
แป๊บนึงนะเอาเม็ดโฟมก่อน
คือแม่น้ำเป็น
โอ้น้ำน้ำ
น้ำอะไร
น้ำ
หรือว่าน้ำ
มามามาเข้ามาปั่นยานครับ
มาปั้นเหยื่อ วาง ปึ๊บบีบ
บีบพวกเขาเป็นแน่นๆเลยครับ
ตบ
มื่อนี้
ไม่ต้องบีบแน่นมากนะ
ปลามันก็จะกินเยอะ
เบิ่งขนาดตะกั่วที่เราใส่ครับ
นี่เรากดหัวกดท้ายปึ๊บ ปึ๊บ อืมเรียบร้อย แล้วก็ขาดไม่ได้เลย
โฟมค่ะแบบโฟม
แน
รู้ได้ไงคะ
่
มันสีขาว
โฟมบ่แม่นสีขาวบ่แม่นโฟมบ่
อืม ขัดยากขัดเย็น
อันนี้เสียบไว้เพื่อสิให้ปลากินนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เราบ่มีไส้เดือนนะครับ
ใช้เบอร์เล็กสุด เพราะว่าปลานิลเราคือ เราจะมาเพื่อปลานิลโดยเฉพาะเลยวันนี้
เราจะได้ไหมคะ
น่าจะได้ตัวใหญ่นะคะ
ตัวใหญ่เลยเหรอ
ค่ะ ถ้าได้ตัวใหญ่นี่เอาไปทำปลาฉลามกินได้
โอ้ โอ้เป็นตาย้านแท้นั่น
แล้วของเม็ด
ยามเสียบนี่เราพยายามเสียบอย่าให้มันเห็นตะขอเด้อครับ เดี๋ยวปลาสิตื่น จักแม่นบ่แม่นล่ะวะผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าผมก็ไปนำเพิ่นนะครับ อุ้ย
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าได้ปลาหรือเปล่า
มา
นัด
เอาละครับ
เทชชู่อยู่หลังกระบะหลังข้างหลังอะ
พี่น้องตอนนี้เราก็ปั้น ปั้นเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สิดึกมันลงไปนะครับ จัดไปครับ
เอาไม่ต้องไกลไม่ต้องไกลกลางๆเนี่ยปลาฮุบ
เฟียฟังนี่แหละครับ นี่ก็ฟังนะครับ ไม่มื้อนี้เรามาเจอหม้องนี้เพิ่นเฮ็ดฟาร์มนะครับ อันนี้ก็เป็นคลองเปรมประชานะครับ อยู่ อยู่ไสครับพี่อิม
อยู่รังสิตปทุม
อยู่รังสิตนะครับ ซอยเวิร์คพอยท์นะครับ นี่ทำการปล่อยหน้าลอกไปครับ
และสิ่งที่จะต้องใช้เยอะที่สุดก็คือ ความอดทน
รอค่ะ รอต่อไป นาดาบอกให้รอหน่อย
รอค่ะ ต้องรอกินอย่างเดียวค่ะ
ต้องรอกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาเรียบร้อย
แล้วก็
เป็นไงคะ
หมานครับหมานมากครับวันนี้โชคดีมากเลย
ได้กี่ร้อยตัวคะ
คือว่าเราได้ประมาณสองสองตันครับ ก็มันเป็นปลาเล็กครับ มันมันกินไม่ได้ครับ มันมีแต่ก้างครับ ก็เราก็เลยทิ้งไปครับ
อ๋อ ก็เลยก็เลยเป็นได้กี่ตัว
เอาจริงๆก็
ไม่ได้สักตัว
สองตันนะครับ แต่ที่จริงเราทิ้งว่ามันไม่ได้สักตัวครับ ตอนนี้เราไปซื้อปลามาฮามุชิกินดีกว่าครับ ตอนนี้ก็
เหงาเลย
พี่ผมกำลังเก็บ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 เบ็ดเตล็ดนะครับ ก็
เอาเร็ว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 
โอ้รถไฟรถไฟ
เฮ้ยรถไฟ
อะไรอะน้ำมันเหรอ
อืมขนของ
คนแล้ว
ขนน้ำมันหรือเปล่า
น้ำแม่พัดเองค่ะ
โปรโมท
นี่ครับ เราใจบุญมากครับ เราซื้ออาหาร
หลังรถไง
เราซื้ออาหารปลามา
มาปล่อย
สี่กิโลครับสี่กระสอบสี่กิโลกระสอบละหนึ่งกิโลครับ วันนี้ปลาปลาก็จะอิ่มมากเลยนะครับ
ไปซื้อปลาเผาแปดสิบได้ผักด้วย
อันนี้เราก็ได้มาจากผักผักบุ้งครับ
เก็บผักบุ้งกินแล้วกันนะ นัด ร้อนไหม
มาก
กลับบ้าน
วันนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไม่ได้ปลาสักตัว เดี๋ยววันหลังไปตกบ่อไม่มาแล้วหมายธรรมชาติ <laughs> ไอ้บ่อปลาบ่อเดี๋ยว
โอเค บ๊ายบาย
ทุกคนงอแงกลับบ้าน
ก็มันร้อนอ่ะ
โคตรร้อน
มาตั้งแต่บ่ายสอง
สี่โมง
สี่โมงแล้ว มาตั้งแต่บ่ายโมงเลยซ้ำ เก็บขยะด้วย ดีมาก บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ